สวัสดีครับมื้อนี้ปะยามีข้อคิดดีๆครับ เมื่อเฮาอายุมากขึ้นเฮาจะเจอกับอีหยังแน่ เพื่อนจะหน่อยลงทุกวัน ให้เข้าใจว่าการมีเพื่อนหลายเป็นเรื่องดี แต่ฉันมีเพื่อนดี ก็ดีกว่าหลายเด้ครับเน้นคุณภาพบ่เน้นปริมาณ แม่นบ่ครับเฮาก็ควรเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนนำเฮาโตขึ้นญาติพี่น้องจะทยอยจากไปทีละคน เพราะการจากลาคือความจริงของชีวิตครับเฮาต้องยอมรับมันให้ได้ เพราะบ่มีไผอยู่กับเฮาได้ตลอด เพื่อนสนิทมื้อหนึ่งอาจห่างไป แฟนที่เคยฝากชีวิต มื้อหนึ่งอาจเปลี่ยนใจ ครอบครัว ต่อหากบ่อยากให้ไผจากไป ก็ต้องไปสักวันครับ ยิ่งโตขึ้นเฮายิ่งได้รู้จักการจากลามากขึ้น ฝึกให้มีความสุขกับปัจจุบันครับ เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุด อย่าประมาทในการใช้ชีวิต เพราะชีวิตมีแค่สามมื้อ มื้อวานกลับไปแก้ไขอิหยังบ่ได้ มื้อนี้ก็เฮ็ดให้ดีที่สุด เพราะมื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิเจออิหยังแน่ เฮาควรปล่อยวางเรื่องราวบ่ดีในอดีต เลิกกังวลกับอนาคตที่ยังมาบ่ถึง และมีความสุขกับปัจจุบันให้มากที่สุดครับ ความฮักต้องการแค่ไผสักคนที่ฮับได้ในความเป็นเฮาบ่นอกใจบ่ถิ่มกัน ต่อให้เฮาบ่สวยบ่รวยบ่หล่อก็ขอให้เจอคนที่ใช่ครับ อาจบ่ได้ดีพร้อมไปทุกอย่างแต่จะคอยอยู่ข้างๆในทุกๆวันฮักกันหลายๆเด้อครับ การงานอยากได้ความร่ำรวย หรือความมั่นคงจบมาใหม่ๆ อยากทำงานที่มีเงินดีๆโอทีหลายๆ อยากมีรถมีบ้านมีเงินเก็บ อยู่ไปอยู่มาต้องคิดนำว่า งานของเฮามั่นคงหรือเปล่า อยู่ได้นานบ่การเงินก็คือกันครับ หามาได้หลายแต่ใช้บ่เป็น มันก็เบิดเด้อครับจะงานอิหยังก็ดี แค่เฮาบริหารเป็นชีวิตก็โอเค อีแม่บอกมาครับ สุขภาพก็สำคัญที่สุดในชีวิตเด้ครับมันชำรุดเสียหายแล้ว มันบ่มีอะไรเปลี่ยน บางคนหักโหมทำงาน เพื่อจะได้มีเงินหลายๆ คนขยันอาจเก็บเงินไว้ใส่ในห้อง ไอ ซี ยู คันบ่รักษาสุขภาพ คุณก็บ่ได้ไปต่อเด้ครับร่างกายเป็นของเฮาพักเจ้าของก่อน ใส่งานหนักกับพักแน่เด้อครับน้องปัญญาเป็นห่วง ชีวิตเป็นของเฮา อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่าพยายามเป็นคนอื่น เฮาฮู้จักพอในสิ่งที่เฮามี บ่ดิ้นรนเฮาก็บ่ทุกข์ใจครับบ่ต้องไปแข่งกับไผ เอาเท่าที่เฮาทำได้ก็พอ จั่งใดครับ ข้อคิดดีๆ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ แม้บางครั้งเฮาจะสติแตกก็ตามแต่กลับมา สติสติกลับมากลับมา คิดใหม่เริ่มต้นใหม่บ่สายครับ